อันนี้บ้านมูลนานี่ครับผลผลิตของเรานี่มีตัวมีแต่อันนี้บ่มีเขาได้ครับผุ่นเสริมสวยให้เรียบร้อย นี่ถือว่างามครับนี่นะจังสั่นแล้ว ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่เยี่ยมชม คลิปของหมอชาวบ้านครับตอนนี้หมอชาวบ้านครับก็ได้มาหอดมาถึงครับคอกงัวของคุณแม่เฮาแหละครับอยู่ทาง บ้าน บ้านบ้านซ้ำมูลนาคตัวเนาะพี่
บ้านบ้านมุนนา
โอ้บ้านบ่มีบ่มีซ้ำบ่โอ้ยผมรู้แต่ว่าซ้ำมูลนาคบ้านมูลนาคครับตำบลหยังก่อครับ
ตำบล หัวไช
ตำบลโพธิ์ชัยอำเภอโคกโพธิ์ชัยครับขอนแก่นเฮานี่แหละครับคุณน่ะคุณแม่เฮาแม่หวัดดีครับ แม่หยังต้มข้าวโพดติ
ต้มข้าวโพด
น่านที่เด็ดนี่อันนี้อันนี้แม่หยังก่อขาประจำแต่แม่หยังก่อ
ข้าวโพด แม่ถนอม
แม่ถนอม <laughs>
ยังจำชื่อกับว่าได้เออ
โอ้ยจังว่าลูกค้าหลายหลายลืมจำได้แต่ขอกงัวใส่แม่ตัวได้ขึ้นแม่เดี๋ยวถามอาการก็เด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวถามอาการ
พูนพูนอีอยู่ทั้งทิศตะวันออก
ครับกำลังมาหอดพ่อพ่อสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามอาการงัวก่อนมาหอดต้องถามอาการงัวก่อน มันขึ้นตอนไหนแม่
ขึ้นตอนเช้าเมื่อวานนี่
แม่เพิ่นให้ข้อมูลว่าขึ้นตอนเช้าเมื่อวานนี้ครับขึ้นตอนเช้าเมื่อวานนี้อีนี่นะครับเด้อตัวนี้ครับถือว่าโอ้งามตัวนี้เนี่ยอีนี่ครับถือว่างามครับ นี่นะครับสีแดงแป๊ดครับสีแดงแป๊ด สีแดงดี ครับนี่แม่เพิ่นให้ข้อมูลว่าขึ้นเมื่อวานนี้ หมอชาวบ้านก็ต้องมาเบิ่งจากเพศนี่แหละครับเบิ่งจากเพศจากหยังก็ถือว่าดีครับอันนี้คือว่าเพศหดแล้วยุบแล้ว กับเวลาในการผสมก็คิดว่าตอนนี้แหละครับดีมากเลยแหละครับ อันนี้ครอบคุณแม่นี่ ตัวนี้มาผสมให้เรานี่ทุกปีเลยครับว่าได้ขึ้นปุ๊บเราก็เอิ่นปั๊บทันทีโหลดเอิ่นหาหมอชาวบ้านโหลด อืมไก่ปันไดก็ได้แล่นมาได้คุณแม่เฮาเนี่ย เพราะว่าแฟนครับขาประจำ ครับงามอยู่เด้อแม่เด้องามอยู่ ใส่ลูกมัน
ปากลูกชายเจ้าอ่ะใช่ล่ะ
ตัวมันนี่งามอยู่ ฮะ มีแต่ตัวงามๆแม่งว่าแม่มา ครับ
ลูกชายเจ้าไปเนาะไปนอนที่ไหนเนาะนั่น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 
ใส่ละแม่เบิ่งเด้อ ใส่ละ โอ้เพิ่นมักลี่อะลูกชายลี่อยู่ทั้งใดล่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เบิ่งดูแม่ ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพร้อมนี่งัวแม่เฮาเนี่ย ลูกชายเรานี่บ่เฮ็ดเขาไว้พร้อมบ่
เอ้ยเขาไปแล้ว
นี่คุณแม่เฮาท่านสมัยได้ซุมื้อเนี่ยบ่เฮ็ดเขาบ่ได้แล้วว่ะเฮ็ดเขาไว้พร้อมเฮ็ดเขาบ่สุดตัวติแม่
ให้เขาไปตัวมั่วออกไหมเนี่ย
นี่บัดนี้บัดนี้ถามก่อนถามก่อนเฮ็ดเขานี่ผู้ใดเฮ็ดให้ จ้างเพิ่นบ่คือจังไดเฮ็ดเอง
ไอ้บ้านนี่ล่ะ
บ่ว่าแม่นคุณแม่เฮ็ดเองมันคือสิแน่นอนแท้จังได๋บ่
เฮ็ดค่ะเฮ็ดเฮ็ดน้ำกันเบิดเฮียนนี่ล่ะเฮ็ดซอยกัน
โอ้เฮ็ดแบบกันบ่เนี่ยนี่ครับอันนี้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 เป็นคอกตัวอย่างนะครับเด้อขุดเขานี่บ่ได้เสียเงินหยังเด้อครับเฮ็ดเอาเองนี่ ไอ้แบบที่ว่าขุดเขานี่ก็คือ
อันคุณหมอว่ามันสิอยู่วะ
ไอ้ ไอ้อันนั้นนั้น คนกับเฮียนนี่ล่ะว่าซั่นเฮ็ดเฮ็ดซอยกันแม่ใหญ่จับขาผู้นึงเฮ็ดอันนึงผู้นึงเฮ็ดอันนึงว่าซั่นว่าขุดเขาเองครับ ครับ มื้อนี้คุณแม่นะเพื่อนเนี่ยนะครับมอบความไว้วางใจให้หมอชาวบ้านนะครับเด้อว่า เป็นนะก็แม่ใส่บริการผมมาจากดนไป ห้วย
ใส่บริการกับแม่นั่น
นั่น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 
ใส่อีตัวนี้
นี่นั่นนั่นตัวนี้เดี๋ยวผูกคือแม่ ตัวนี้
ไอ้โฟ
ผู ตัวนั้นผูตัวนั้นเดี
จ้ะ
ตัวนั้นกับผูคือกันติ
ตัวนั่นแม่ตัวไอ้นั่นแม่
โอ้ตัวนั้นแม่นั่นตัวนั้นแม่ครับนี่
แต่ว่าหนาบ่บ่หนาหนาแปลกหัวหน่อยอันอีตัวก้อนน่ะ
นาแปะติแม่โอ้นาบ่นาบ่บ่งาม
หนาบ่สมหัวไง
ขุดเขาในเฮ็ดเองในเอาไปว่าในครอบครัวเขาขุดเอง
เฮ็ดเองหัวก็เฮ็ดปีนี้
โอ้ ยนี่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 แน่นอนอันนี้ขึ้นมาหนึ่งลดต้นทุนอันไหนเขาพ่อเฮ็ดได้เขาก็ต้องเฮ็ดเองแม่นบ่แม่เนาะผมมักหลายคุณแม่เขานี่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 เป็นฟาร์มตัวอย่างครับ
ไปเรียนมาหัวก็เฮ็ดปีนี้
ที่พี่น้องเกษตรกรเขาเป็นตามาเรียนรู้เป็นตามาศึกษาอันนี้แม่เขาอยู่บ้านบ้านมูลนาคนะครับผมเอาผิด
อ่านมุนาคมูเจ็ด
ผมมีแต่ว่าซ้ำมูลนาคซ้ำมูลนาคบ่มันบ่มีซ้ำเด้อครับ
มันบ่แม่นซ้ำมุนาคบ่วี
เอออันนี้บ้านมูลนาคนี่ครับผลผลิตของเรานี่มีตัวมีแต่อันนี้บ่มีเขาได้อครับผุนเติมสวยให้เรียบร้อย นี่ถือว่างามครับนี่นะยังสั่นแล้ว กลุ่มลุมคิมดิมอยู่นี่ตื่นขึ้นมาก็มีความสุขครับเราเห็นว่าหน่อยเฮาผลผลิตของเฮาที่ออกมา อันวี่หูวีบีบวาบอยู่นี่ครับอันนี้ถือว่างาม เบิ่งดากดูอีลาดากต้นบ่ นี่
ตัวนึงเนี่ยแหละได้ตัวนึงหางตัวนั้นหางคุณเขาเหยียบหาง
ว้าวดากนะ นี่ อ้าวเพราะนั่นหางบ่มี
เขาเหยียบหางขาด
เอา โอ้ยหางบ่มีบ่เป็นหยังครับหางบ่มีเอามาเขาเหยียบหางขาดบ่เป็นหยังครับเดี๋ยว
ว่าออกงานคนนี้เขาจะ
นี่ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อีกอันหนึ่งนะครับเด้อ
ออกออก
หางบ่มีนี่มันยังบ่ได้ยาก
จากกันแล้วตกไปเสื้อไปมามันขาดเลย
เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งก็คืออันหางบ่มีนี่ไปใส่กันหางบ่มีว่าไม่ไงนั่นตัวว่าไม่ไงนี่ตัวก็หูจักโลดนี่ครับถือว่างามครับ เอาไปถึงขั้นตอนของวิธีการผสมนะครับเด้อเวลานี่
พอมาขอบ
ตรวจสอบเรียบร้อยครับเหมาะสมครับ
หาเราไปย้อมต่อวันนี้เราก็ไป
เหมาะสมกับสินำให้แม่เขาเลยละเดี๋ยวให้แม่เราเลือกพ่อพันธุ์ก่อนว่าเราสิเลือกเอาพ่อใด จัดไปในเที่ยวนี้นะครับเด้อขอบคุณครับ ครับผมหลังจากไอ้สอบถามประวัติงัวของงัวของหยังเรียบร้อยกับแม่เฮาแล้วบัดนี้ก็สิได้ทำการผสมครับ คุณแม่เฮานี่ถือว่าเป็นเกษตรกร ตัวอย่างนะครับเด้อ เพิ่นว่างัวน้อยอยู่นี่ขุดเขาเอาเองบัดว่าซั่นว่า ผมก็กำลังได้ยินนี่แหละครับนี่อันไปหลายหม่องหลายอันอยู่ก็ได้ยิน แต่เก่าเห็นแต่ว่าจ้างผู้ใดมาขุดมันฟาร์มไหนเพิ่นมาขุดให้อันนี้แม่มาเฮ็ดเอาเองว่าซั่นว่าบ้าคักหลายถือใจหมอชาวบ้าน นี่เฮามามื้อนี้ก็ ถือว่าดีครับ หายากเลยล่ะคืออย่างคุณแม่เฮาเนี่ย อันคุณแม่ครับอันนั้นก่อนก่อนที่หูจักว่ามาขุดเขานี่ไปไสกว่าแม่ไปไสว่าให้พี่ให้น้องเขาฟังดู
เพิ่นมาสอน
โอ้นั่นนั่นแม่
ทั้งอัน มหาลัยขอนแก่นทั้งกุหลาบเพิ่นมาเปิดสอน
ปู้นี่ครับมหาลัยเพิ่นออกมาสอนติแม่
ก็เลยไป จ้าเพิ่นมาสปอวันอาทิตย์วันเสาร์
โน
เพิ่นสิสอนขั้นแรกคือเพิ่นเอาหัวต่อมานี่
นั่น
คือเพิ่นเอา เอาเห็ด
เนี่ย <laughs> มีแต่ความรู้ทั้งนั้น
ต่อมานี่ เดี๋ยวนี้เรียนเฮ็ดอยู่
นั่นมีแต่ความรู้ทั้งนั้นเลยครับ
ต่อมานี่จะว่าเพิ่นสิสอนไปอันใดแน่
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีได้เนาะแม่เนาะมันบ่อันมหาลัยเฮาให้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 ความรู้ชาวบ้านให้ชาวบ้านเพิ่นได้ซอยตัวเองได้เฮ็ดเองได้ลดต้นทุนได้นี่บ้าผมก็ว่าแม่นคักอยู่
จ้ะ
มื้อนี้สิทำการผสมโดยหมอแจ๋วปากแดงครับ นี่ปากแดงหวกแดงนี่เราว่าโอ้มื้อนี้จัดให้แม่เต็มที่เลยว่าซั่นว่าคุณแม่นี่จองคิวไว้แต่เมื่อวานนี่เด้ครับ นอดไปแต่เมื่อวานนี่ จองไว้แต่เมื่อวานนี่แต่ว่าหมอชาวบ้านถามอาการแต่เมื่อวานนี้แล้วว่างัวยังขึ้นอยู่ เวลาคือสิบ่ได้ก็เลยนัดคุณแม่เฮาตอนเช้ามาเบิ่งกับแม่นอีหลีครับ แต่เก่ามาหาคุณแม่แม่หยังขอแม่แม่
แม่ถนอม
แม่ถนอมเฮานี่แต่เก่าบ่ผิดหวังนะมาจะได้บ่
แม่ถนอมมาสาโอ้ย
บ่มีดอก
อาบน้ำให้ได้แม่
บ่มีคำว่าดอกสองดอกสามนะมาหาแม่เฮานี่ส่วนมากก็สิติดเทียเดียวครับเพราะว่าหยังติ แม่เฮานี่ก็ถือว่าเลี้ยงงัว เรานี่อุดมสมบูรณ์ครับงัวเรามีตัวอ้วนๆเลยครับเห็นว่าหลายๆสิมีตัวอ้วนๆเลยครับเบิ่งดูครับเพิ่นว่าขุดเขาเอง ขุดเขาเองครับงัวหน่อยแล้วนี่โอ้ยแน่นอนขนาดคุณแม่เฮาเนี่ย นี่ก็ถือว่าหายากครับที่ว่าฟาร์ม ไอ้แบบบ้านๆเฮานี่เพิ่นไป ศึกษาหาความรู้ จากทางเพิ่นว่าได้ความรู้มาจากไอ้ ทางมหาลัยขอนแก่นว่าซั่นว่าเพิ่นมาให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรเฮาเลี้ยงขุดเขาแม่ดนบ่แม่ฝึกดนบ่แม่แม่อันนี่
ว่าได้โดนคนสิมา คนสิมา วันเสาร์วันอาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์นั่น <laughs> นั่น
ตอนแรกเพิ่นสิมาให้ผสมผสมอาหาร
นี่สูตรอาหารพร้อมนะแม่เนาะ
อาหาร
โอ
อันนี้เพิ่นก็สิมาประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
้ นั่น นั่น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 ดีแม่แม่ดีแม่ก็เลยได้เฮ็ดเอาเองเบิดเลย
อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็อาทิตย์แรกเพิ่นก็มาสอนเพิ่นมาคอกนี่ละโลดอ่ะ
ครับโอ้ของแม่เป็นของตัวอย่างเลยของเรียนแบบศูนย์เรียนรู้เลยเนาะ
จ้า เพิ่นเพิ่นสิมา อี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 น้อยๆนั่นเพิ่นสิมามันมันมันหลายปีหลายโดนโดนเรียนเนาะเพิ่นเลยสิมา
อืม นี่นั่น อืม ครับ
เลี้ยเขา
โอ้
ใส่ไฟกี่
ครับผมครับผมบาดไปไปกี่คุณแม่เลี้ยนดนบ่เลี้ยนดนบ่เฮ็ดเป็นนี่ดนบ่จะแล้วไรได้จักมือจักมือเอาเว้าให้พี่น้องเขาฟังหน่อย
เอาเบิ่งเพิ่นเฉพาะมือเดียว
มือเดียวเป็นเลยบู
มือเดียวแล้วบัดนี้งัวน้อยนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้
เออ อ่า
เพิ่นเฮ็ดมิตรเลียเขากับไฟกี่หมู่นั่นงัวน้อยนี่มันเกิดมาคือเฮาเฮ็ดเอาเอง
อื มครับ ครับเฮ็ดเองเลยนั่นอ๋อนั่น
เขาบอกวิธีเฮ็ด
บอกแล้วก็เฮ็ดเลยเฮ็ดเองเลย
วิธีจา แล้วเฮาก็มาเฮ็ดเอาเอง
แม่เอ้ยมาดีแท้นี่ละนี่ละแม่เขาเอิ้นว่า ภูมิปัญญาเจ้าบ้านเฮาบ่ฮู้เฮาก็ไปศึกษาจากผู้เพิ่นรู้ถือว่ามหาลัยขอนแก่นเพิ่นนี่ให้ความรู้เฮาดีเด้นะมาดีบ่แม่แม่แม่เพิ่นมาให้มาให้ความรู้แม่จังซี่มาเรียนรู้นี่แม่ว่าดีบ่
จ้ะ ก็ลองเบิ่งว่า ดีจ้ะ
ดีจ้าว่าซั่นนี่ครับโอ้ยขอบคุณทางมหาลัยขอนแก่นเฮาเนาะแม่เนาะนี่จากชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แทนที่สิจากที่สิได้เสียเงินไปหาขุดเขา
แต่ก็จักว่าสิอยู่ส่ำใดเนาะเพิ่นก็บอกว่ามันแต่ว่าให้มันบ่มีเขาเลยมันก็บ่แม่นมันมีอยู่แต่ว่ามันบ่ยาวคือเก่าเพิ่นบอกว่า
ครับ ครับ อาจจะสั่นกว่าเก่าเนาะแม่เนาะนี่ครับจากพี่น้องเกษตรกรเฮาคันแม่นขุดเขาเบิดสุดตัวนี่เราเบิดเงินบ่หน่อยเด้ครับแต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดเองไอ้ครอบครัวพากันเฮ็ดเองครับผู้หนึงจับขาผู้หนึงจับหางผู้หนึงจับ <laughs> ครับนี่เรียบร้อยครับนี่โอ้ก็งามอยู่ครับนี่ถือว่าใส่ได้ ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนเป็น ฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งควรศึกษามาเรียนรู้ได้นะครับเด้อคุณแม่ถนอมเฮานี่อยู่บ้านมูลนาคครับตำบล ตำบลโพธ์ไชยอำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ครับหมอชาวบ้านก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อที่ให้ความไว้วางใจ นั่นให้ความไว้วางใจมาตลอดหมอเท่ากับที่ทำหน้าที่
ที่นั่นก็บ่โดนสิได้ทำเพราะว่าเริ่มขึ้นแล้วแล้ว
ให้ดีแล้วครับ นั่น นั่นคุณแม่ว่าจองคิวตัวปุ่นเด้อหมอเอ้ยว่าสันว่าอีกบ่โดนกันสิขึ้นว่าสันว่าครับมารอบหน้ากับคุณแม่กันคุณแม่ให้โอกาสอีกก็สิมานำให้อีกคือเก่าแหละครับ ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรหลายๆนะครับเด้อ เออเบิ่งชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับ ในเพจ ของไอ้หมอแจ๋วปากแดงกับหัวหน้าหน่อยสไป ดอท คอม ครับที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆครับคลิปดีๆพ่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ศึกษาครับพ่อได้คลายเครียด ในการทำงานเบิ่งคลิปเบิ่งหยังไปแล้วก็เบิ่งเพื่อความเปิดเพลินเจริญใจครับ ครับขอบคุณครับคิวต่อไปบุญแล้วเด้อครับเด้อไออำเภอบ้านแท่นครับ